สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะ ตาวินกะพามาเบิ่งนางรำ เพิ่นเตรียมตัวไปรำอยู่บ้านดอนกลางในตำบลมหาชัยนี่ครับ บ้านดอนกลาง งานหยังเกาะ บ้านดอนกลาง งานหยังเกาะเหรอ
ประกวดหมู่บ้านจัดการสุขภาพของตำบลมหาชัย เลือกบ้านดอนกลาง
เออ
ตำบลมหาชัยนะเอาบ้านดอนกลาง เลือกเป็นบ้านดอนกลาง
ครับ พี่น้องเด้อ พี่น้องเด้อ เพิ่นไปบ้านดอนกลางได้มื้อนี้ พี่น้องพากันไปเบิ่งเด้อ พากันไปชมเด้อ งานเพิ่นจัดในมื้อนี้นะครับ ในเวลาอัน 8 โมงขึ้นไปครับ พากันไปเบิ่งไปชมนางรำนางฟ้อนเอาเด้อครับ ตำบลมหาชัยครับ งานเพิ่นกะมีหลายอย่างครับ มีแต่คนงามๆ ครับ กำลังแต่งตัวครับนี่ อันคันเจ้าภาพแบบเขาอยากมาจ้างไปฟ้อนงานนั่นงานนี่ ติดต่ออยู่ไสก็
ติดต่ออยู่ มป. ก็ได้
มป. อยู่ไส มป. เนี่ย
อนามัยมหาชัย รพ.สต. มหาชัย
บ่ เฮ็ดได้จึงรู้จัก มป. บัดนี้ มีเบอร์โทรเบอร์หยังบ่
เข้ามาถามอยู่อนามัยได้เลย เบอร์โทรก็ลงในใต้คลิปก็ได้ ไว้ใต้คลิปก็ได้
ฝากเบอร์โทรได้บ่ จากผู้เว้า ผู้เว้านี่
บ่จ้า
เอาผู้เว้านะ ผู้เว้านะ
0982277296
เอาจดไว้เด้อ เพื่อนพี่น้องจดไว้เด้อ เบอร์หยังเกาะ
0982277296
ครับ
รับรำบวงสรวง
บวงสรวงนำได้ รับรำบวงสรวงนำเด้อพี่น้องเด้อ
สรวง รำแก้บนต่างๆ บนไว้กะจักนางจักนางกะจัดได้
แปลว่าคันเพิ่นมาวัดธาตุมหาชัยเฮานี่ เพิ่นอยากได้นางรำนางฟ้อนนี่ ต้องติดต่อ
ติดต่อตามเบอร์โทรนั้นเลยค่ะ
เออ อยากได้จักคนก็ได้แม่นบ่
อยากได้จักคนก็ได้ ได้จักนางก็ได้
ครับ พ่อแม่พี่น้องเด้อ คันไผสิมามหาชัยนี่ คันบะพระธาตุมหาชัย คืออยากให้นางรำนางฟ้อนเฮาไปรำแก้บนแก้บวงสรวงก็ติดต่อมาทางนี้ได้เลยครับ ติดต่อทางผมก็ได้เด้อครับเด้อ ติดต่อทางผมก็ได้
แม่น ทางเสี่ยหวินก็ได้
เออ อยากได้ชุดหยังสีหยังเพิ่นมีเบิดครับ สีชมพูทุกสีเลย แม่นบ่ เพิ่นกำลังแต่งตัวแบบขะมักเขม้นอยู่ตอนครับ ตอนนี้กำลังแต่งตัวแบบขะมักเขม้นเด้อ อันนี้นะ อันนี้นั่น สวนน้อยแม่นบ่ครับนี่ สวนน้อยแม่นบ่
สวนน้อย อันนี้นะสวนน้อย
อันนางรำนี่มีประมาณเท่าใดของตำบลมหาชัยนี่ ของในบ้าน 30 นาง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย 30 นางเด้อ
ทั้งหมด 30 นาง
สนใจก็มาติดต่องานบวชก็ได้ งานนั้น งานต่างๆ นะพ่อพี่น้อง เพิ่นรับเบิดคู่อย่าง
มีแต่ผู้รำงามๆ
คันเพิ่นอยู่นคร อยากไปให้ไปรำอยู่นคร ลานพญานาคเด้ซะครับ บัดนี้ไปอยู่บ่
อ้าว มึงเอาจักบาท ให้กูหลายแท้ 20 บาท
โอ้ย
กูตัดขอบซื่อๆ เฮ้ย กูก็บ่ได้ย้ายตะขอใหม่
คันเพิ่นนั่นสนใจเด้ซะ ไปนครเด้ซะ สิไปอยู่บ่ รำอยู่ลานพญานาคนะ
มื้อนี้ก็มีรำที่นคร รำบวงสรวงพญาศรีสัตตนาคราช
นี่มีเหรอ
เจอกันที่นคร
ใช่
เจอกันที่นครเด้อ
ใช่ เจอกันที่นครก็ได้ ถ้าใครอยากจะชม
เจอกันที่นครเด้อ เจอกันที่นครครับ นางรำนางฟ้อนเฮากะเริ่มเตรียมพร้อมกันแล้วครับ แต่ละคนแต่นั่นน่ะ คงสิจำได้ดีนะครับ นี่คืออันหมอปอเด้อ เพิ่นก็ทำงานอยู่สถานีอนามัยตำบลมหาชัยนี่ล่ะครับ นางรำนางฟ้อนกะบ่ได้มีน้อยเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย นี่ส่วนน้อยๆ เลยได้นี่นะ 30 ขึ้น อยากได้เท่าใดก็ได้ มื้อนี้เจอนางรำนางฟ้อนเด้อ อยู่นครพนมเด้อครับ ให้ไปเที่ยวนครพนม ลานพญานาค ก็ไปเจอเพิ่นอยู่นั่น มื้อนี้เพิ่นสิใส่ชุดสีหยังน้อไปนครนี่น้อ
นี่บ่
ช่วงเวลาจักโมงก็
4 โมงค่ะ
4 โมงแม่นบ่
สีนี้ละค่ะ
ต่อเลยค่ะ ไปต่อ
สีนี่งามเด้ สีนี่ก็งามเด้พ่อพี่น้องเอ้ย
ไปต่อเลย
สีนี่ก็งาม ที่สนใจ เพิ่นอยากให้อันไปรำอยู่ไสก็บอกเลย อยากได้ชุดสีหยังก็บอกเลยเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย ติดต่อได้ มาติดต่อทางอันหมอปอนี่ก็ได้ มาสถานีอนามัยตำบลมหาชัยเลยเด้อ นี่ครับ นี่คือหมอปอ อันนี้กับพวกมันกรมแม่บ้าน อสม.นี่ล่ะครับ ทำงานแม่บ้านตำบลมหาชัยนี่ เอาแค่นี้ล่ะครับ สวัสดีครับเด้อ
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
ครับ บ๊ายบาย